มันบอกพี่ว่า ไอ้โทรศัพท์มันเป็นของแกเว้ยไอ้เนี่ยโทรศัพท์ใช่ไหม
iPhone 16อะนะ
เออ iPhone 16เนี่ย
16 Pro Max ไม่ใช่
ใช่วันนั้นพี่อ่ะให้ตังค์แกไปซื้อ
ใช่แล้วเซ็นเอกสารเรียบร้อยว่ามอบให้ iPhone 16
เออแต่มันไม่รู้ไงว่าอันไหนว่าเป็นเครื่องไหน
เข้าทางไหน
แต่เอาเป็นว่า โทรศัพท์อ่ะพี่ให้แกเอาเงินสดไปซื้อจริงไหม
ใช่ครับเงินสดไปซื้อ
ใช่
เครื่อง 16 Pro Max ที่บานาน่า
ถูกต้องแล้วก็อะไรอีกนะ ระบบบิลตอนที่น้องมาฝึกงานอ่ะพี่ให้แกไปซื้อMicrosoft ให้พี่จำได้
จำไม่ได้
อันนี้จำไม่ได้เลย ใช่แต่เป็นคน confirm เป็นคนไป อันนี้เป็นคน confirm บิลเองของ Microsoft แต่น้องอ่ะรู้เรื่องไหมอ่ะ third party รู้เรื่องไหม
ผม
ไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้เรื่อง อะไรเนี่ยจะให้ยืนยันอะไรแล้วเราอยู่ด้วยกันไหมอ่ะเราอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม
ก็อยู่บ้านเดียวกัน
นะเราอยู่บ้านเดียวกันเห็นไหม